สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถพ่วงแม่ลูกนะครับ Isuzu FXZ 360 แรงม้านะครับรถห้าง สภาพรถพร้อมใช้นะครับ แม่ลูกดำเกษตรของอู่พรชัยนะครับ สภาพรถสวย จัดเต็มแบบไม่มีที่ตินะครับ ยางใหม่ทั้งพ่วงเลยครับ22ล้อเป็นยางเรเดียนใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเป็นยางใหม่นะครับ สภาพรถสวยๆนะครับ ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกก็ได้30กว่าตันนะครับ เนื้อเฉพาะของนะครับ ใช้งานแค่ 400,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ Isuzu 360 นี่สำหรับ ระยะทาง 400,000 โลนี้ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ยังแน่นๆฟิตๆเหมือนเดิมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แม่ลูกอู่พรชัยนะครับ FXZ 360 แรงม้าครับ สภาพสวยแบบไม่มีที่ติครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับนิ่มๆ คุณลูกค้าที่มีใจรัก Isuzu 360 นะครับสำหรับพ่วงนี้ไม่ผิดหวังนะครับ คือได้รถสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพยาง 22 เส้นเป็นยางใหม่ทั้งพ่วงเลยครับนี่เลยครับ มีเนียมชุดใหญ่ ของอู่พรชัยนะครับจัดเต็มนะครับสเตนเลสแปรปราบนะครับไม่มีสนิมนะครับไม่เป็นสนิมนะครับเป็นเลสแท้หมดเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวลูกยาว 7 เมตรนะครับ นี่เลยครับสวยกริบกริบนะครับยางใหม่ทั้งพ่วง ภายในหัวเก๋งก็เดิมครบสวยนะครับแอร์เย็นลูกค้าไม่ต้องซ่อมนะครับรับไปทำงานได้เลยนะครับยางใหม่ 22 เส้น เป็นยางป้ายแดงเลยครับ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายจะมี QR code ขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ช่อง YouTube นะครับหรือไม่ก็โทรมานะครับโทร 0926670899 นะครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แม่ลูกราคาขายกันอยู่2 ล้านกว่าบาทนะครับสวยๆพร้อมใช้นะครับขอบคุณครับที่กดติดตาม